ที่ติดริมแม่น้ำของเบลล่าค่ะ อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ตอนนี้สวยและโสดมากๆค่ะ กับล่าสุดนี้เองเนี่ยเพิ่งจะควักกระเป๋าซื้อแผ่นดินผืนใหญ่ไปนะคะ อยู่ริมพื้นที่ติดแม่น้ำด้วย พื้นที่ก็อยู่ที่หกไร่ค่ะ ซึ่งซื้อกันอยู่ที่จังหวัดนครนายก ถูกใจทั้งตนและคุณแม่เพราะชอบที่ริมน้ำใกล้เมืองเนี่ยมันเดินทางสะดวกอีกด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนั้น แต่ก็คงไม่พ้นบ้านพักตากอากาศแล้วก็กำลังเล็งๆอีกทีอยู่ที่จังหวัดนครพนมบ้านเกิดคุณแม่ อยากจะได้เป็นที่ดินที่ติดริมโขงก็เล็งไว้อยู่ค่ะ ตอนนี้มีซื้อไว้ประมาณ สามถึงสี่ จังหวัดเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต แต่ก็จะเน้นไปพักผ่อนมากกว่าโดยเฉพาะคุณแม่กับคุณยาย อย่างที่เราทราบกันดีคือที่เขาใหญ่เขาทำบ้านพักตากอากาศไปก่อนหน้า คุณยายไม่ค่อยสบาย พอไปอยู่ที่อากาศบริสุทธิ์แบบนั้นสุขภาพดีขึ้น วันนี้ทางทีมงานก็เลยไม่พลาดค่ะ เก็บภาพมาฝากกันด้วยเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ